เนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใหกินข้าวน้ำกันเด้อมื่อกี้กินแรงกินมาม่าพ่อแม่พี่น้องแกงหักต้นไหมุกมาม่าแกงหักต้นใส่หมูเดี๋ยวมาเอาตัวตัวอันนี้กระติเขามาตีละคือบมเอามาพี่น้องทั้งนายอันนี้กะอันนี้เอาวางไว้ก่อนอ่ะข้าใส่บุกอืม มากกินกันเลมิแม้แกงม็ต๊แกงมักผักเลยพี่น้องแกงเส้นเนื้อ่เอาเนื้อหัวตกข้ซับๆแแกงใส่เสียไปจากอืมเสียมน้นากินน้ำกันพี่น้องเส็บๆ กินมาม่าเียสิมหมูี่หมูหนาวหนาวนะผมจะกินหนาวอยง่นะอืมบานท่นน่ยสบายอยู่จังเปื่นเป่อนแบนี้ลอามอดกินนอะสบายดีสบายดีพี่น้องกินได้ค่นึงนะ มามากินข้าวน้ำกันแกงหมกผักไชหมูดอ้นๆพี่น้องสุดหนามหัอนน้ำกันเวอาตุ๋นท่าะแกงหมกผักจะคลอบแต่ย่างได้ย่างกันหน่วยหนึ่งมักใหญ่เพราะฉะนั้นแกงหน่วยหนึ่งหวหนึ่งหหนึ่งกระโหลย่อโบราณคเดียวต้องสองคนหยกอันนี้อันนี้ก็แกงซ้ำเตื่อเต้าเลยหน่วยใหญ่กระดับระดอผมเคยเห็น ดูบานเราบุใหญ่ปานนี่มัคนพันมนคนลพันมันเป็นพันเดียวกันพันใหญ่ไันก็ใหญ่อยูปากซ่องพันแนวนี้นะพันใหญ่เจียมคเดียวยกบัแพรกไม่เป็น้องกันูได้เจียลงมาแดกอะไรเงี้ยน่าเจ๊มหาพันจะิเนะเบซีมึงนุ๊กมไหม แกงมตนแกงหมกต,นแ,กมกตนแซ่บนะแซ่บม,มันลวกปากเลย, <c oughs> ยอ้างตรงพอนบ่พอนเย็นบ่เยน็นตัวกันกินตากระดางหน้ามันก็มันหอนพี่น้องแซ่บนะบ้านเขาเราเป็นแกงเสือหมูเนาะเสือหมูเสือไก่ ยันละวานเยันเป็ดคนเข้าคนอย่างเป็นกระดูกเป็ดเขียนกับปะละกรเป็ดกันนะยาได้เจ้าปากโพวงหย่อนเนี่ยผักมันนานเย็นเด้อผมไม่รู้ใครเถิดเนอืม เชิ้นชดเย็นๆเหมือนปนะ้าเต้องหอนแตนพี่ดำแบบคงเลย,<ม>ยก็จะกินชดหน่ะอันนั้นก็นชุดมีม,ม,มีมีมะม่าอยากเขากับชดหนามะม,าม่าครับสมักรฟาน,นพระบ้างเนี่ยเนอร์ต่าแกมาสมัครตายหอ,ยอนเนอะ แกมาบุคือเก่าบ่แม่เป็นเนาะกินอยัางเากสมัครพวกขอติไปฮาวายในแข็งกดฮะแข็เสรจละเอามาให้แข็งเราดคัาน้าขงมันเขาออนแขเป็นเนกินบ่เขานะบอกินมามาพอ บางทีฉันก็อเบานะนานานชอกบนะจังมันมือไอไม่ออกขัดเลย้ยอไม่บอกขัดกันอ่านก็ <c oughs> จะคือจะคุยบางจะคือดูดูหัวไม่ออกนานกลัวแล้ว <c oughs> มันบอกออกมามวลแท้นะ ก็จะก้นสดหน้ามาใช่ก,กระเทียมหมักตุ๋นกินซะบ้านเท่าหนันแกงแกงหมูน,มน้อยอ<ะ>บ่หมูนั่นหมูละหม,มูจิมันแซ่บอันนี้หมูเนี่ยมันหมูพันมันบ่แซ่บแกงขึหมูจีด้วยวลาปปเป็ดด้วยวลาไก่ พี่นายต้นตัวกินหมอนยังนะตักออกมาเช็ดจานไปซะก่อนมันเย็นในกินพี่น้องต้นหอมยืนเนี่ยมันหอมตลอดนี่ได้จะอยาดที่ยืนได้มันเย็นหนึ มาแต่เมื่อยกินสดรออนๆมีแห้งเลยผมเองเลยะแช่พี่น้องกินแกงหอนแช่กินเนื้อหมู เน่ยก็จะเอากระดูกงวมัมแกงเราเป็นก่นนะกระดูกงวจแซ่บเกระดูกงวงแมนแกงก็จะยังมีช่องเปี่ยนแกงแต่ช่องขาอืมแ่บเลเชี้ยงามเแ่บเอบนี้เป็นเดือนเลยนะ เป็นยังไไว้กินดดนได้พาพาไปเลยตู้เย็นแล้วก็ยังนี่เป็นเดือนแล้วดินวะว่าพาเนี่เอาตู้มาเย็นเย็นแบบเดือกเสือได้กินมาก่อนเนาะแตกเยูะ อืมบดบดกันนามตั้งตอดจักอ่ะเชบหวานเนอะแก็บมาพั้มากหวานนี่แล้วก็ว่าอันเปลี่ยนอาหารอย่างหนึ่งเป็นไดช้องอย่าง แบบหนึ่งเห็ดได้สองอย่างนี่แหละกับวัฒนน้อมหานเห็ดไปกินยำนี้อันนี้เด้อตอันนี้อันนี้หม้ออื้อกระดืกมันหอนได้เสร็จตัวนี้เป็นันเดือกปานหัวแล้วนั่งอยู่ในหม้อกอนด Và nghe này cho quần thủa tăng tên tăng tên Ha Mặt thuộc lại Vá neo chuột ฉันจะเด้แห้งๆแรงกลยกินได้มีชุดหนังชุดหน้าแก้มตัวไม่แฉกอยอ้อะ มบ้านใน,นีนโต๊กมือในี่เผ็ดแดดแต่มพี่นน,นองกายเปลี่ยนแปลงแดดดมมือน,นี้นะหนาวอยู่หักดมแต่แดดอยู่หักลมมาชันอ่ะไปว่นน้าอยู่หกัก,หกลมเขาทษพี่นนองดมบีบีหก่กแดด บท,ทีันเ็นวากาเ็นกนกินกนำก,กันพี่นกินข้าวกระซสบกินข้าวกระซสบน่อกระลบ ได้แบบวันจันทร์จะนุ่นสต๊อกก็พูดเห็นตกลูกคอยบอกผมเชื่ออยู่พื้นบบเขาบอกเชื่อชดหนักพี่น้องเก๋มากตันมาชดชดนำกันแซ่บ แซ่บพี่น้องแกนตะศิลป์มูหน่วยใหญ่บักตุนยังบุษัน t h a ผ่านอ้ะพี่น้องบุษัน t h a ผ่าเพราะว่ามันใหญ่โปดกินต้นเดียวยกบูขึ้นกินตัวนี้เบิร์ชก็เราสองคนเนาะ กิตัดิงเอจักก่อนคุณยายประมาณอย่างชี่งชวนชนนะจีนานอนนะเนาะอุ้ยไก่ชิงเฮ็ดชวนอีกก่อนนีนผ้านอนนะป้าไปกินแนมหนักแค่้ทานสื่อโวงบบกายป้าไปกิน ขายแพงได้คลิปทหารอนเป็นเผาคลิปทหารร่อนเผากับพระจักละเผาเลยที่น้องซื้อมาเหมือนตํล่างหมูเลยซื้อมากินเหมือนนั้นนะคลิปน้อยๆนะขายแพงยังไงนะถ้าปูนี่ก็จะซื้อเป็นขายก็จะเป็นหน่วยไม่ได้ เรื่องอาชิบดอนมันบางหญ่พี่น้องมันตบมันผู้อื่นอีกนะชายไอ้พี่น้องมันนี่แหละชายผู้อื่นกันใช่ไหมชิบหาดอนมันล่ะขายปลากินกินโอ้ยย้อนกินปงเรื่อยๆเด็ดปุงเด็ดปุงขายปลาจะคล้องนี่แหละปลาให้ลูกเนี่ยป็นลาเราไม่กินของเราขาย เอ้ะปล่อยๆอริงๆวะพี่น้องแล้วก็หายฟอยด์ก็จะหายลาบบําเพ็บ่เป็นั่นอะคายกับคลายกินก็บหายกับหายบ่าเพ็บ่า่หายดอกบ่เป็นนั่นอะคือบางหากเนปูกว่าเป็นได้้งยาหายก็อนหน่นะปัดกันกินพี่น้องก็ยำคนสื่อกับค้ายยำเปิดคนบําเ่็กับเก็บปลาหกินร่อแบกเปรียนกับ จะปีต้นนองกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันละลายคนกัดกันเก็บบ้างนะฟังกันทจับเก็บมุกต้นก็ดังมันหนักขึ้บ่แมาเหาเว้โอเคพี่น้องอิ่มได้ ยูดีมีแฮมเบอร์ุกอรจูคูจูคนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเบาความเบาผิดพลาดประกันไม้คอโทษขคอไฟน้ำพี่น้ำเนาะจูคูจกคนว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเบอร์จูคูจกคนเนาะสบายดี